สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปลาบางแสนครับ มา เที่ยวตลาดปลาบางแสนกันเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกินบ้าง แล้วก็อยากจะแนะนำครับร้านหนึ่งก็คือนี่ Tiger Vintage and Hawaii ครับ ร้านนี้กาแฟสุดยอดมากเลย แล้วเป็นร้านที่ขายเสื้อวินเทจกับ รองเท้าวินเทจ เยอะมาก ที่สำคัญคืออะไรไหม คนที่จะมาตลาดปลาบางแสนนะสามารถจอดรถที่ร้านนี้ได้นะ เพียงแค่ว่าเข้าไปซื้อกาแฟในร้านเนี่ย แล้วก็จอดรถได้เลย เพราะว่าที่จอดรถสาธารณะเอ้ยที่จอดรถที่เขาจัดไว้อะ ก็เสียค่าที่จอดรถอยู่ประมาณสักสี่สิบบาทอะกาแฟน้องเขาเริ่มต้น สี่สิบห้าบาทเครื่องดื่มอะเริ่มต้นสี่สิบห้าบาท ได้ที่ได้กาแฟด้วยได้ได้ที่จอดรถด้วย อ่าใครมาตลาดปลาบางแสนแนะนำนะครับ Tiger Vintage and Hawaii ผมมาแล้วติดใจกาแฟอร่อย เสื้อสวย ไปลุยตลาดปลาบางแสนกันครับ อากาศดีครับวันนี้ลมเย็นเชีย ถึงแล้วไปไปเที่ยวกัน ร้านแรกครับ ดงทะเล ขึ้นชื่อเรื่องซาซิมิครับ แล้วก็มีเก้าอี้บาร์ ให้นั่งหน้าร้านเลย สั่งได้เลยว่าจะทานอะไรนะครับ ราคาก็นี่เลยครับ อูนิร้อยยี่สิบหอยสังสองแปดหอยจอบร้อยแปด สวัสดีครับมาเป็นก็แล้วแต่ขนาดนะครับวันนี้ นี่อูนิครับหอยเม่น ชุดละร้อยยี่สิบครับ หรือจะหอยมะระนี่ ตัวใหญ่มากหอยมะระ เมนูที่ขึ้นชื่ออีกเมนูนึงครับ หอยจอบ ข้างๆร้านซาซิมินะครับก็จะมีนี่ แจงรอนอัญชลีครับ น่าทานมากร้านนี้จะขายทั้งแจงรอนข้าวหลามช็อตแล้วก็ไข่ปลาหมึกปิ้งครับ อันนี้ราคาแจงรอนครับเจ็ดไม้หนึ่งร้อยบาท ไปลุยกันต่อครับ โอ้โหร้านนี้ เจ้าแม่หอยนางรมครับ ชื่อร้านพี่วิกหอยใหญ่สุราษฎร์ครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทร้านนี้ น้องปู ทะเลจันทร์ซีฟู้ดครับเนื้อปูแน่นๆปูไข่ โลละร้อยแปดร้อยห้าสิบ ปูม้าเป็นๆเลยนี่ อันนี้ทะเลจันทร์นะทะเลจันทร์นี่มีไข่ด้วยนี่ ห้าร้อยบาทครับทะเลจันทร์ ห้าร้อยบาท นี่ และนี้ก็สามแปดครับ ปูทะเลใหญ่ๆเลย ถ้าเอาแบบกล่องหนึ่งโลนะครับทุกคนนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยหนึ่งโลสี่ร้อยห้าสิบนี่ นี่นี่จัมโบ้ห้าร้อยบาทเองแกะให้แล้วด้วย ควันยังขึ้นอยู่ในกล่องเลยเนี่ยใหม่ๆเนี่ยครับ นั่นกล้ามเคาะเรียบร้อย ใช่แกะกันเห็นๆเลยครับนี่ แวะมาได้เลยทุกคน ทะเลจันทร์ปูจาก ปากน้ำแขมหนูครับ ขึ้นขึ้นเลย พามาอีกร้านครับตรงข้ามร้านทะเลจันทร์ครับเต็มคำซีฟู้ด ร้านนี้สดๆเลยครับเลือกจากหน้าร้านแล้วก็เผากันอยู่หลังร้านเลย อ่า เน้นๆสดๆเลย ปลาหมึกตัวโตๆเลยครับเนี่ย ย่างให้ฟรีด้วย ที่เขากำลังคัดกุ้งเลยครับเนี่ย เปลี่ยนน้ำครับอ่า
อันนี้ยังไม่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนแล้ว
อ่านี่นี่นี่รอรอเลือก จัมโบ้มันเยิ้มเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบ
เตาว่างที่ตอนนี้เตาว่างนะรอไม่นาน
เต็มคำซีฟู้ดครับ ร้านนี้น้ำจิ้มเด็ดนะอร่อยนะผมเคยสั่งปลาหมึกย่างเขาแจ๋วเลย นี่หอยแครงร้อยเดียวกล่องเบ้อเร่อเลยทุกคน
คืนนึงเลยนะก็เลยโทรไปถามกระเทย แล้วอันเนี้ยที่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 อยู่ตลาดเขาก็แนะนำไป ก็แนะนำเทรนไปก่อน
นี่ต่อด้วยร้านนี้ครับหญิงหญิงครับ หญิงหญิงทะเลสด อันนี้อะไรครับ
ยำรวมไข่ค่ะ
ยำรวมไข่กล่องเท่าไหร่คะ
ค่ะกล่องละร้อยห้าสิบ
กล่องละร้อยห้าสิบหูแน่นๆเลยทุกคน ยำรวมไข่ ครับหูไข่เยอะมาก น้องน้องหยิบแบบล้นอ่ะหยิบจนล้นอ่ะ หญิงหญิงทะเลสดครับ
ถ้าทำเสร็จแล้วก็อันนี้ก็จะ
คือที่เสร็จแล้วครับชุดละร้อยห้าสิบ มีทั้งไข่ปูไข่แมงดาครับ กล่องละร้อยห้าสิบไข่เค็มด้วย เฮ้ยถูกมากนะเนี่ย โอ้ ร้อยห้าสิบบาทอ่ะ โอ้ยนี่เขากำลังใส่ ไข่ปูมาครับ อยากกินแบบนี้มาที่ หญิงหญิง เสร็จแล้วร้อยห้าสิบบาทโคตรถูกเลยอะ
นี่ก็จะไม่มีไข่แมงดา
อ๋อ ถ้ามาเห็นกำลังตักเนี่ยพี่บอกได้เลยใช่ไหม ไม่เอาไข่ปูก็ได้เอาแต่ไข่แมงดาก็ได้อย่างนี้ อืม เอา นี่พี่เขากำลังคัดปูเลยครับ เฮ้ยเดือดจริงๆร้านนี้เขามีล็อบสเตอร์ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูกั้ง ผมให้ดูกั้ง กั้งครับตัวโคตรโตเลยทุกคน นี่ ตัวใหญ่มาก อือหือ
เนื้อมันเนื้อไข่พี่เนื้อหวานอร่อยพี่ปูม้าแกะใหม่เลยพี่
ใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวออกไปเดินดูรอบนอกกันบ้างครับ นี่ผมเดินมาด้านหลังแล้วนะ ลมเย็นครับวันนี้ ดูปลา โอ้โห
I feel like I'm flying now. You make it so delicate. You give me peace of mind. You take me high, and now we never again. I feel like I'm flying now. You make it so delicate. You give me peace of mind. You take me high,
แนว หวานๆครับ
and now we never again.
มูจิ ไดฟุกุสตรอเบอรี่
You give me peace of mind. You take me high, and now we never again. I feel like I'm flying now. You make it so delicate. I don't know how, but now I'm healing. And it feels nice, you make me wanna show my feelings. Yeah, I don't know how, but now I'm healing. And it feels nice, you make me wanna show my feelings.
เฮ้ยหมาญี่ปุ่น
Yeah,
เจ้าหมาญี่ปุ่น
I feel like I'm flying now. You make it so delicate.
ว่ามันคืออะไรนะตะขาบ
แมลงทอดครับ อืมตะขาบตายแล้ว อ่า ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์บรรยากาศก็จะคึกคักอย่างเงี้ยครับ คนจะเยอะหน่อย แต่ก็ สนุกดีครับ โอเคครับ ประมาณนี้เข้ามาแนะนำร้านซีฟู้ดเด็ดๆให้เห็นกันครับในตลาดปลาบางแสนครับ ส่วนใครจะชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ลองมาเดินเล่นมาเที่ยวดูครับ อร่อยไม่อร่อยต้องมาลองนะครับ ช่วงนี้อากาศดีด้วย feel ดีด้วย อาหารทะเลเยอะมาก ช่วงนี้ปู อย่างเห็นเห็นครับปูเยอะโคตรเยอะเลยเยอะมากๆเลยโอเคแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ